สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสี่ จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบสาม Bitcoin กระโดดทะลุ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐณขณะนี้นะครับ Ethereum Luna Classic Dogecoin Shiba Inu Cardano เขียวขจี ชุมชนคริปโตทั้งทั้งตื่นเต้นทั้งงงทั้งเสียวนะครับ ผมตื่นเช้ามาเนี่ย คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละหลังจากที่เป็นหวัดมาหลายวันนะ แต่พอตื่นมาเห็นราคาละหมื่นนะครับในส่วนของคริปโตไม่ได้มี action อะไร ไม่ได้มีข่าวดีอะไร นอกจากสัปดาห์ที่แล้วข่าวที่ว่า MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่ม หมื่นหกพัน กว่า บี ที ซี ซึ่งเป็นจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็มาข่าวลือในเรื่องของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ วันที่ สิบสอง เดือนนี้บ้างวันที่ สิบ เดือนหน้าชัวร์ๆบ้างอะไรบ้างนะครับ นั่นคือส่วนของคริปโตจริงๆผมยังไม่เห็นอะไรนะครับ ส่วน macro ก็จะเป็นข่าวเฟดที่ว่าเฟดอาจจะ soft landing เนี่ยความเป็นไปได้ของ soft landing อาจจะกำลังเกิดขึ้นนะเฟดไม่กล้าทำอะไรที่ทำให้ตลาดเซอร์ไพรส์นะครับสองสัปดาห์ก่อนก็มี indicator ที่ดีก็มีคุณไมเคิลเบอร์รี่นะสาย short ปรากฏยกธงขาวปิด short เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถือว่าหลายคนมองว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่สองอาทิตย์ให้หลังเรารู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าเออหรือว่าทุกอย่างกำลังจะเป็นขาขึ้นนะวันนี้ทองคำก็ไปทำ all time high นะครับทองคำเนี่ยพุ่งปี๊ด Gold Future ในวันอาทิตย์เมื่อคืนนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่แทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับส่วนตลาดคริปโตเนี่ยตอนนี้เรียนตรงๆว่าตัวผมเองไม่กล้าที่จะใส่เงินเข้าตลาดเท่าไหร่นะบรรยากาศความเขียวแบบนี้คนที่ผ่านตลาดมาหลาย cycle เนี่ยทราบดี Bitcoin นึกจะพุ่งลงสักพันจุด พันห้าร้อย จุดหลังจากที่พุ่งขึ้นมาเร็วขนาดนี้ในเวลา สี่ห้า วันเนี่ยโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะนั้นใครที่จะเข้ามาทำกำไรระยะสั้นระวังนิดนึงนะครับแต่แน่นอนถ้าผมเล่นฟิวเจอร์ผมก็ไม่กล้า short ตลาดนะเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ข่าว อี ที เอฟ มันจะโผล่เมื่อไหร่เพราะดูเหมือนปริมาณ volume ที่เข้ามาเนี่ยดูเหมือนคนกำลังรู้อะไรบางอย่างนะครับเมื่อวานนี้ผมผ่านไปแถวเสาลีเนี่ยมีโรงเรียนโรงเรียนติวนะครับโรงเรียนกวดวิชาเด็กไม่เกินมสามนั่งหน้าโรงเรียนนั่งตรง Dairy Queen นั่งกินไอติมกันอยู่แล้วก็นั่งดูกราฟพูดถึง Luna Classic พูดถึง Solana นะครับมันให้บรรยากาศที่ว่าเหมือน bull market ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะบรรยากาศที่ทุกคนพูดถึงคริปโตทุกคนถามเรื่องคริปโตเพื่อนผมในกลุ่มทั้งกลุ่ม ที่เรียนประถมด้วยกันเริ่มมีไลน์เข้ามาจากเดิมทีเงียบไปนานตอนนี้เริ่มถามเข้ามาบอลเกิดอะไรขึ้น Luna Classic อี ที เอช เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin อะไรต่อมีอะไรนะครับเพราะนั้นไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ บรรยากาศมันได้ feel มันได้นะครับ ก็ดีใจกับทุกคนที่อดทนมานานดีใจกับทุกคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวันที่เศร้าผ่านวันที่เจอฟัดใหญ่ๆเจอข่าวเครียดๆนะวันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะเติมรอยยิ้มให้กับชุมชนบ้างนะครับใครมีอะไรจะเสริมใครมีอะไรจะแนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามานะครับวันนี้สั้นๆประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม